สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าประวัติและพลังของทีม Superheroes จากประเทศเกาหลีใต้ใน Marvel Comics ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ ทีมนี้มีชื่อว่า Tiger Division ก่อตั้งขึ้นเพื่อตอบโต้ปัญหาจากพวกเหนือมนุษย์ โดยรัฐบาลเกาหลีใต้ อนุมัติให้พวกเขาได้รับการจ้างงานโดยตรงจาก National Intelligence Service หรือหน่วยสืบราชการลับแห่งชาติ โดยมีผู้กำกับชื่อฮันนามี หรือ White Fox เป็นผู้นำทีม ส่วนประวัติของเธอ ผมเคยพูดไปแล้วในทีม Agents of Atlas นะครับ ใครอยากฟังผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง Description แล้วนะครับ เช่นเดียวกับซอลี หรือลูน่าสโน โดยทั้งคู่เกิดในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ทำให้ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด คนต่อไปมีฉายาว่า Lady Bright ไม่ยอมเผยชื่อ แต่สองสาวเรียกเธอว่าเจแอนที่ เพราะเธอมีอายุแก่กว่าหน้าตามาก และสามีของเธอตายไปแล้ว เธอเป็นนักมายากลที่เก่งกาจชอบเล่นการพนัน มีสำรับไพ่เวทมนต์ที่ใช้สร้างประตูมิติ และเสกมันให้ใหญ่โต จนใช้เป็นแท่นบินได้ นอกจากนั้นเธอยังมีพลังคอโลคิเนซิสหรือพลังควบคุมพืชได้ดังใจนึก คนต่อมาคือแทวอนฉายาแทกึกกี หรือชื่อธงชาติเกาหลีใต้ เด็กทารกไร้นาม ที่เกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของสงครามเกาหลีทำให้เขาสูญเสียแม่ และกลายเป็นเด็กกำพร้า จนกระทั่งเจอป้าที่สูญเสียน้องชาย เธอจึงรับเลี้ยงเขา และตั้งชื่อเขาตามน้องชายว่าแทวอน เจ็ดปีต่อมา ความยากจนทำให้เขาไปคบโจรกระจอกชื่อ มินแจ ขโมยของไปขาย เพื่อนำเงินมาแบ่งเบาภาระของป้า เธอจึงทั้งดุและขอร้องให้เขาหยุดทำ แต่เขาเถียงว่าทำไปเพื่อช่วยครอบครัว ป้าเลยยื่นคำขาดว่าถ้ายังไม่ยอมเลิก ก็ออกจากบ้านไปซะ ทำให้เขาตัดสินใจหนีไป ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เมื่อแก๊งของเขารู้ว่า รัฐบาลเกาหลีใต้ และกระทรวงกลาโหมของสหรัฐกำลังทำโครงการลับสุดยอด ในเมืองฮานัม เขาจึงลอบเข้าไปเพื่อขโมยอุปกรณ์ราคาแพง แต่ต้องติดอยู่ในเครื่องจักรที่กำลังทำงาน มินแจกับเหล่ามินเนี่ยนส์เลยทิ้งเขาไป จนโรงงานระเบิด แต่เขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยไม่มีอาการบาดเจ็บ แถมร่างกายยังสูงใหญ่และมีกล้ามเพิ่มขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่ส่งเขากลับมาหาป้า หลังจากนั้นเขาก็พบว่าตัวเองได้รับพลังจากไซลอตเจม สิ่งประดิษฐ์ของชาวแอสการ์เดียน ซึ่งเคยเป็นของโลกิมาก่อน ทำให้แทวอนมีพลังเหนือมนุษย์ ยิงลำแสงออกจากตา แก่ชราช้ากว่าคนทั่วไป และบินได้คล้ายซูเปอร์แมน โดยมีป้าคอยให้กำลังใจเขา เรียนรู้วิธีควบคุมพลัง ตั้งแต่นั้นมา เขามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คน เพื่อชดใช้ความผิดในอดีตของเขา หลังจากป้าเสียชีวิต เขาจึงเปลี่ยนชื่อเป็นแทกึกี และกลายเป็นวีรบุรุษของชาวเกาหลีใต้ เขาค่อนข้างเชี่ยวชาญการต่อสู้แบบประชิดตัว และพูดภาษาอังกฤษได้คล่องมาก จุดอ่อนของเขาคือ เขาแพ้พลังควบคุมจิตใจ และแพ้พลังเหนือธรรมชาติอย่างเช่นเวทมนต์ เมื่อเข้าร่วมทีม Tiger Division เขาไม่เคยเล่าเรื่องในอดีตให้เพื่อนร่วมทีมฟัง เพราะความละอายใจ เรียกว่าชีวิตดราม่า จนเอาไปสร้างซีรีส์เกาหลีได้เลย ปัจจุบันเขาได้รับการยอมรับให้เป็นผู้นำทีมร่วมกับ White Fox ส่วนสมาชิกที่เหลือได้แก่ The General หรือท่านนายพล ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยชื่อและประวัติ เขาเป็นโทเทมเวทมนต์ที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยพลังงาน และมีความทนทานเป็นอย่างมาก เขายังมองเห็นพลังงานที่สร้างโดยไซลอดเจม และติดตามเป้าหมายผ่านรอยเท้าเรืองแสง ซึ่งมีแค่เขาที่มองเห็นได้ กัน อาร์ ทู เป็นหุ่นยนต์ขี้อาย เก่งการวิเคราะห์และคำนวณความเสียหาย เช่นเรือสำราญขนาดใหญ่ที่กำลังกระแทกกับพื้นดิน ควบคุมและเจาะระบบคอมพิวเตอร์อื่น เพื่อเข้าถึงฐานข้อมูลสำคัญในนั้น และเปลี่ยนแขนตัวเอง ให้กลายเป็นปืนใหญ่พลังงานได้ คนสุดท้ายคือมิสเตอร์อีนิกมาเป็นมนุษย์ครึ่งเทพ ซึ่งไม่ทราบที่มา แต่ไม่มีวันตาย ชอบต่อสู้และดื่มโซจู ตอนแรกเขาถูกเกณฑ์เข้าร่วมทีม โดยการฝังนาโนมิวชั่นไว้ที่คอ แต่เมื่อมันระเบิด เขาแทบไม่เป็นอะไรเลย หน่วยข่าวกรองแห่งชาติ จึงเก็บเขาไว้ในทีม เพื่อใช้ต่อสู้กับศัตรู เพราะเขามีประสบการณ์มาก และมีพลังมหาศาลไม่แพ้แทกึกี แต่บินและยิงลำแสงออกจากตาไม่ได้ ทีมนี้เคยสู้กับ Taskmaster ที่ทำงานให้กับนิกฟิวรี่ แทรกซึมเข้าไปในเกาหลีใต้ เพื่อเข้าถึงโครงการลับบางอย่าง ก่อนที่มันจะจบลงด้วยดี เหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นเมื่อมินแจ ที่กลายเป็น ซี อี โอ ของ เอ็ม ที โอ Corporation ร่วมมือกับด็อกเตอร์ดูม สร้างเครื่องขโมยพลังไซลอดเจม ของแทกึกกีไป ทำให้ทีม Tiger Division หยุดพวกมันไม่ได้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะพ่ายแพ้ ดูมก็หักหลังมินแจ เพื่อหวังขโมยพลังของเจมมาเป็นของตัวเอง บีบให้แทกึกกีต้องร่วมมือกับดูมสู้มินแจ ระหว่างการต่อสู้ พลังของเจมกลับคืนสู่แทกึกกี จนไล่ดูมกับมินแจไปได้ แต่เพื่อนร่วมทีมผิดหวังในตัวแทกึกกี ที่ไม่ยอมเล่าเรื่องในอดีตให้พวกเขาฟัง จนเกิดเรื่องขึ้นมาทำให้เขายอมรับอดีต และขอโทษเพื่อนในภายหลัง ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ